เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะก่อนนี่นายตีอ่ะปกติอะไรมาดีๆวันนี้มีอะไรมาบ้างเนี่ย
มาสองเล่มเอง
นั่งเรียน อ้าว นายเอาอะไรมาเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ยผมไม่เรียนแล้ว ผมมาเรียนเก่งแล้ว
สมุดหนังสือนี่ไม่เคยพกเลย
นี่แต่ผมมามีของดีนี่
อะไรอ๋อ พอนั่งเรียนเก็บก่อน
ได้
แน่นอนเดี๋ยวเราหลังเรียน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 
นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพ
สวัสดีครับ นะครับ งานที่ส่งไปนะการบ้านนะครับคุณได้ตรวจแล้วนะครับก็มีคนส่งนะครับส่วนใหญ่ส่งนะ แล้วก็บางส่วนที่ไม่ส่งนะอ่านคำสั่งพร้อมนะครับข้อ2ใหญ่ นี่ นั่งดีครับแล้วสมุดเตรียมขึ้นมานะครับรู้สึกว่าเราไม่ได้ส่ง นะครับทุกชั่วโมงเลย สำหรับ4คนด้านหลัง นะครับให้รับตัวเองบ้างนะครับดูเฉลยข้อที่2ครับอ่านคำสั่งครับ
พาคนเล่นกันครับ
นี่เวลาเรียน เวลาที่คุณจะสอนเนี่ย เคยฟังบ้างไหมครับแล้วเวลานั้นทำได้ไหมสี่คนนี้ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้น นะครับ แล้วเชิญออกไปข้างนอกครับ เตือนครั้งที่2แล้วนะครับครั้งที่2ไม่มีคำว่าให้อภัยแล้วนะครับเชิญครับ เคยสนใจเรียนบ้างไหม และถามว่าถ้าเราไม่สนใจเราจะรู้เรื่องบ้างป่ะ ฮะ ไม่รู้ก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้ทำไมไม่ตั้งใจเรียนล่ะครับ การที่เราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนั้น เราต้องสนใจตอนที่ครูสอนตอนที่อธิบายถึงจะรู้เรื่องนะครับแล้วชั่วโมงต่อไปหนักกว่านี้อีกให้ยืนกระต่ายขาเดียวครับปฏิบัติครับ และยืนอย่างนี้ครับแล้วห้าม เอาขาลงจนกว่าที่ครูจะบอกนะครับ บอกเขาเรียนไม่ตั้งใจเรียน ตามไปก่อนครับเราดูแล้วว่าขายกันเมื่อมันขายกันแล้ว นะครับอัตรา
เอาคนออกมาแล้วดิเดี๋ยวหมดชั่วโมงก่อนเหลือไม่นานแล้วเนี่ยเหลืออีก1 นาทีเองเดี๋ยวเธอแม่งมาโดนอีกหาหล่อหาหล่อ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  เอ้ย เสือ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยทำไมล่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เล่าเหรอเสียงดีนะรู้ป่ะมันไม่ตับไปไส้พุงเหรอพังนะนี่เดี๋ยวนะจะเราน้านะเคยรักษามา3-4 ปีที่แล้วนะเป็นเรื่องกันแหละนี่นะจะเล่าอะไรให้ฟัง เหตุการณ์มันมีอยู่ว่า
พ่อตอนนี้ ธุรกิจพ่อจะล้มละลายแล้วและพ่อจะอยู่ได้ไม่ถึงเดือน พ่อเป็นโรคมะเร็งก็พ่อจะฝากบาสดูแลครอบครัวดูแลธุรกิจของพ่อแล้วกันนะ
พ่อไปไหน
พ่อเป็นโรคมะเร็งบาสต้องเข้าใจพ่ออาจอยู่ได้ไม่ถึงเดือน
โอ้ยเพิ่งไปไหนอยู่ผมก่อน
ยังตันจ้ากลับมาแล้วจ้า
นี่เธอมากับมะเร็งนะไซเพชร
ไม่ได้มาเมืองที่งานมีบริษัทนิดหน่อย
เหลือมั่นใจ
มั่นใจ
ตังอะตัง
ตังค่าอะไรมาเห็นก็เห็นแต่ตังค์แล้ว
ค่าเลี้ยงดู
มาเห็นก็เห็นแต่ตังค์แล้วนะเหรอ
ค่ากลับบ้านเธอไปเลยไปเลยไปไหนก็ไปใช่จะไล่เธอ
จะไล่ฉันใช่ไหม ตกลงตังค์จะเอาไหม
อ้าววางสิวาง
ตังค์เอาไปเลยไหม
อ้าวแจ๋วป้า
อย่า
ป้าเร็วๆเฮ้ยนี่ทำอะไรเนี่ย
อย่าเข้าไปอย่าเสือกไปเลยพวกแกของคนไปเลย
โยนก็ได้วะทำไมคะพี่ที่ไปกันหรอเพชร
อยากได้ อยากได้ไหมเอาไปอยากได้อ่ะได้ไปเลยอยากได้
พ่อก็ตายแม่ก็เอามรดกไปหมดเลย
เฮ้ยบาสมานั่งมองอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ยุ่งเลยเนี่ยอยากกินอ่ะ
แล้วกินแล้วได้อะไรอ่ะ
เพราะไม่เข้าใจความรู้สึกของเราหรอก
ก็เพราะบาสเป็นอย่างนี้ไงถึงไม่เข้าใจความรู้สึกบาสอ่ะ
ต้องไปยุ่งไปไหนก็ไปเลยเนี่ย
เอออย่างนี้ใช่ปะจะเลิกกันใช่ปะ
ที่น้าเล่ามามันก็มีแค่นี้แหละเล่ามันทำอะไรดีขึ้นมาหรอก ที่น้าพูดไปคิดบ้างหรือเปล่า
ได้
เราโตมาก็จะเป็นแบบน้านี่แหละ
อ๋อได้
ดีมาก ดีมากดี